อ่า สวัสดีครับผมก็คลิปนี้ไม่น่ายาวเนอะน่าสั้นๆก็ สำหรับเพื่อนๆที่เลเวลถึง สี่สิบแปด แล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนที่เลเวลยังไม่ถึง สี่สิบแปด อ่ะ มันจะมีโหมดหนึ่ง โหมดหนึ่งซึ่งโหมดนี้ผมว่าค้างคาใจเพื่อนๆหลายคนบางคนอาจจะเข้าใจผิดก็คือโหมดนี้นั่นเองนะครับ โหมดแลกเปลี่ยนพิศวงนะครับผม อ่า ถ้าเลเวล สี่สิบแปด แล้วเนี่ยมันจะปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวผมดูเมาส์ผมนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจว่าน่าจะเป็นระบบเทรดโปเกมอนกันได้แน่เลยอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมก็เข้าใจอย่างนั้นนะ แต่พอเลเวลถึงปั๊บ ผมรีบกดดูอย่างแรกเลย มันขึ้นหน้าตาอย่างนี้ครับ ก็คือเหมือนว่าเหมือนเราเหมือนเราเอาโปเกมอนของเรามารีไซเคิล เหมือนเอาสี่ตัวมาแลกเป็นหนึ่งตัวอะไรทำนองเนี้ย แต่ว่าทีเนี้ยมันมีข้อจำกัดคือ มันจะให้เฉพาะโปเกมอนหายาก เท่านั้น อืม ถ้าโปเกมอนหายากมหากาพย์อะไรเงี้ยเท่านั้น ถ้าเกิด rate อื่นมันไม่ให้ มันก็เลย ค่อนข้างมีปัญหานิดนึงนะครับ ผมก็อ่ะ แต่ พอดีผมจะลองไง ก็ จัดเลยละกันนะ อืม มันก็หายากจริงอะ มันก็ลำบากใจอะ แต่ว่ามันผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก อืม ถ้ามันเก่งขึ้นมาก็ อ่ะ สี่ตัวนี้เลยละกัน เพราะยังไงผมก็โอ้เสียดายอะ แอบเสียดายแอบเสียดาย แต่คงไม่ได้ใช้แหละ อืม อ่ะ ก็ถ้าเราเลือกสี่ตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดตรงเนี้ย คือมันจะใช้ทอง ห้าพันหนึ่ง กดปุ๊บ แล้วมันก็ ถามว่าต้องการแลกเปลี่ยนพิศวงใช่ไหม ก็คือถ้าเรากดยืนยันเนี่ยผมก็ไม่รู้นะมันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะผมก็ ผมก็คือเทสแค่นี้ แต่คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูว่ามัน มันคืออะไร ขอให้สิ่งที่ได้กลับมา ผมไม่รู้สึกเสียดายแล้วกัน โอเค มันคืออะไรวะ คือผมควรจะดีใจไหมอะ แต่คือตัวนี้ผมไม่เคยได้ <laughs> ควรจะดีใจไหม <laughs> ก็โอเคก็คืออย่างที่เพื่อนเห็นนะครับ คือเหมือนเราเหมือนเราเอาสี่ตัว สี่ตัว สี่ตัวในเรทหายาก นะครับ มารีไซเคิลเป็นตัวใหม่ ก็คือสุ่มอะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะสุ่มได้ตัวใหม่ที่เราไม่เคยมีหรือเปล่าหรืออะไรนี่ไม่รู้แต่ที่แน่เมื่อกี้ที่ผมได้คือเป็นตัวใหม่ที่ผมไม่เคยมี นะครับ ก็เหมือนเป็นการสะสมโปเกมอนเพิ่มไปอีก ก็เพื่อนๆคนไหนที่มีโปเกมอนหายากแล้วไม่ได้ใช้นะครับ ก็ไม่ต้องรีไซเคิลเอ้ยไม่ใช่ ไม่ต้อง ย่อยทิ้ง เอามารีไซเคิลลุ้นเป็นตัวใหม่ดีกว่า ซึ่ง เอ่อ ผมเดาว่า มันน่าจะได้ rate เดียวกันนะ อย่างสมมุติว่าถ้าเนี่ยอย่างเนี่ยสไตล์เนี่ยเป็นมหากาพย์ ถ้าเราเอามหากาพย์สี่ตัวมาแลก ผมเดาว่าก็ตัวที่ได้ก็น่าจะเป็นตัว rate มหากาพย์เหมือนกัน นี่คือผมแค่เดานะครับ เดี๋ยวไว้อ่าถ้าถ้าผมมีมหากาพย์สี่ตัวพร้อมแลกเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิป ให้ดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้เอาไปดูประมาณนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆที่เลเวลยังไม่ถึง สี่สิบแปด ได้ดูกันนะครับผมโอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมจนจบ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ